ครับสวัสดีครับครับผมนายธวัฒน์ถ้วยทองคำนะครับรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราก็ได้รับมอบหมายจากท่านว่าที่พันตรีวัชรพลลักษณะละไม้ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรานะครับให้มาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการรับสมัครนักเรียนนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 นะครับ ซึ่ง ทางวิทยาลัยเราก็ได้กำหนดการรับสมัครนะครับก็เป็นมีรอบโควต้าและก็รอบปกตินะครับสำหรับรอบโควต้านั้นเราก็เริ่มรับสมัครกันตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะครับไปถึงวันที่ 20 ธันวาคม 2566 นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะสรุปรายชื่อนะครับของผู้ที่สมัครรอบโควต้านี้ในวันที่ 22 ธันวาคม 2566 แล้วก็จะมีการมอบตัวกันในวันที่ 24 ธันวาคม 2566 นะครับ หลังจากเรารับสมัครในรอบโควต้านี้แล้ว เราก็จะไปรับสมัครในรอบปกตินะครับก็คือจำนวนของนักเรียนที่มีมาสมัคร จากรอบโควต้านั้นสมัครไปเท่าไหร่แล้วแล้วเราสามารถที่จะรับได้อีกเท่าไหร่เราก็จะไปรับในรอบปกติ ในช่วงระหว่างวันที่ 8 มกราคม 2567 นะครับถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 จากนั้นแล้วเราก็จะประกาศรายชื่อนะครับผู้ที่ ได้รับการพิจารณาให้ศึกษาต่อนะครับในวันที่ 1 มีนาคม 2567 เราก็จะมีการมอบตัวกันในวันที่ 3 มีนาคม 2567 นะครับ สำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะมาสมัครนะครับ สำหรับระดับปวชนั้นก็เป็นผู้ที่กำลังจะจบชั้นมัธยมศึกษา ปี 3 นะครับหรือว่าม.3 นะครับในรอบโควต้านี้ก็มีผลการเรียนตั้งเกรดเฉลี่ยก็ 2.00 ขึ้นไปนะครับ สำหรับผู้ที่จะมาสมัครในปวสนั้นก็ปัจจุบันนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ในระดับปวชปี 3 หรือม.6 นะครับ ก็มีเกรดเฉลี่ย 5 ภาคเรียนที่ผ่านมานั้นไม่ต่ำกว่า 2.00 นะครับอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติของผู้ที่จะมาสมัครใน ของวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราครับผมครับ